เอวา เสือน้อยผู้น่ารัก เอวาเป็นเสือที่กำลังเข้าสู่วัยสาว เธอเป็นเสือผู้มีจิตใจดี และมีน้ำใจแก่เพื่อนๆ ทำให้ทุกๆคนต่างรักเธอ สวัสดีจ้าพี่กวาง ฉันเอาแตงโมมาฝากจ้า อ้าว เอวา ขอบใจมากนะลูก เอามาซะเยอะเลย ไม่เก็บไว้กินบ้างล่ะ อ๋อ ที่บ้านก็มีค่ะ เมื่อวานหนูไปสวนแตงโมกับแม่ ก็เลยเก็บมาเผื่อทุกคนด้วยค่ะ โอ้โห ตัวแค่นี้ขยันจังเลย เดี๋ยวแบ่งเอาผักไปให้แม่ทำกับข้าวด้วยนะ พี่เพิ่งเก็บมาเมื่อเช้านี่เอง จ้า ขอบคุณค่ะ ระหว่างทางกลับบ้าน เอวาก็ได้เดินไปอีกทางนึง เพราะทางนี้จะมีฝูงผีเสื้อและก็นกออกมาหาอาหาร เขาจึงแวะไปทักทาย แต่ว่ายังไปไม่ถึงไหนเลย เขาก็ต้องเจอกับกระต่าย กำลังจะโดนหมาป่าทำร้าย และจับกินเป็นอาหาร ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครก็ได้ ช่วยข้าที ฮ่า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  เจ้าหนีไปไหนไม่ได้หรอก มาเป็นอาหารของข้าเสียดีๆ เจ้ากระต่าย พี่หมาป่าผู้ใจดี ได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วยเถอะนะ ข้ามีลูกน้อยที่ต้องดูแล ก็ช่างลูกเจ้าสิ ตอนนี้เจ้ามาเป็นอาหารของข้าซะก่อน ฮ่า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  ใช่ใช่ คราวหน้านะ ก็จะเป็นทีของลูกเมียเจ้าด้วยแหละ พวกข้าจะจับมาเป็นอาหารกินให้หมดเลย โธ่ อย่าทำอะไรลูกเมียของข้าเลย ได้ได้ได้ วันนี้ข้ายอมเป็นอาหารของพวกท่าน แต่พวกท่านก็อย่าทำอะไรลูกเมียข้าเลยนะ ข้าขอร้อง แต่หมาป่ายังไม่ทันจะตอบอะไร เอวาก็ได้เอ่ยขึ้นว่า พวกพี่หมาป่า ปล่อยพี่กระต่ายเขาไปเถอะ เขาต้องคอยดูแลลูกเมียของเขาอีก อุ้ย เสียงใครนะพวกเรา โอ้ เสือสาวมา โธ่เอ้ย ทำมาพูดดีเข้า ข้าว่านะ ถ้าข้าปล่อยไป เจ้าเองนั่นแหละก็จะกินเจ้ากระต่ายตัวนี้ใช่ไหมล่ะ เปล่านะ ข้าไม่กินพี่กระต่ายเขาหรอก เพียงแค่ข้าอยากให้เขากลับไปอยู่กับครอบครัวของเขาต่างหาก ทำมาเป็นเสือใจดี พวกเจ้าเองก็ไม่ต่างจากพวกข้าหรอก อย่ามายุ่งกับพวกข้า ไปเสีย งั้นข้าก็ไม่เกรงใจพวกพี่แล้วนะ เจ้าเข้ามาเลย พวกข้าไม่กลัวเจ้าหรอก อย่าลืมนะว่าข้ามีอยู่หลายคน ถ้างั้นก็ได้ ดูสิ พวกท่านมีกันหลายคน ส่วนข้าคนเดียว ท่านจะสู้ข้าไหวไหม แล้วหมาป่าทั้งสามตัวก็มองหน้ากัน เหมือนกับว่าจะเอายังไงดีพวกเรา แต่ตัวที่เป็นจ่าฝูงก็พูดขึ้นว่า เออเออ ครั้งนี้ข้าจะปล่อยพวกเจ้าไปก่อน ถ้าวันใดที่ข้าอยู่เป็นฝูงใหญ่นะ พวกเจ้าอย่าหวังจะรอดชีวิต แม้แต่ตัวเดียวเลย แม้แต่ช้างพวกข้าก็ยังล้มมาแล้วเลย ว่าแล้วหมาป่าก็พากันหนีหายเข้าป่าไป ส่วนเจ้ากระต่ายพลางคิดในใจว่า หนีหมาป่าปะเสือหรือเปล่านะ คราวนี้ข้าจะรอดหรือเปล่า กระต่ายก็ยืนตัวสั่นอยู่ตรงที่เดิม อยู่ตั้งนานสองนาน ท่านไม่ต้องกลัวข้าหรอก ข้าไม่ทำอะไรท่านหรอก ข้าช่วยท่านนะ แน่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 ใจนะ ว่าเจ้าจะไม่กินข้า ไม่หรอกจ้า ข้าชื่อเอวานะ ท่านชื่ออะไร ข้า เออ ข้า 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 ข้าชื่อลาบบิด โธ่ท่าน บอกแล้วไง ว่าไม่ต้องกลัวข้า ข้าไม่ทำอะไรท่านหรอก เลิกกลัวข้าได้แล้ว แหม ก็เจ้าเป็นเสือนะ จะไม่ให้ข้ากลัวได้ยังไง เอาเป็นว่าท่านไว้ใจเราได้นะ จริงๆนะ จริงสิ แล้วทั้งสองก็ได้พูดคุยทำความรู้จักกัน ด้วยความที่เอวาเป็นคนช่างพูด และก็มีอัธยาศัยดี ยิ้มง่ายเข้ากับคนง่าย จึงทำให้กระต่ายไว้ใจเสือน้อยเอวาได้อย่างหมดใจ เออ เมื่อกี้ข้าได้ยินว่าท่านมีลูกน้อยหรอ ใช่ ข้ามีลูกน้อย และข้าก็มาหาอาหารให้ลูกเมียของข้า เอางี้ไหม ข้าจะช่วยท่านหาอาหารนะ จะได้เอาไปให้ลูกๆ แล้วก็เมียของท่านไง จริงเหรอ ขอบใจเจ้ามากนะ เจ้าช่างมีน้ำใจและดีกับข้าเหลือเกิน แล้วทั้งสองก็พากันไปหาอาหาร จนถึงป่าแห่งหนึ่งก็มีแครอทเยอะแยะมากมาย ที่จะพอไปทำอาหารให้กับกระต่ายได้ นั่นไงพี่กระต่าย แครอทเยอะเลย ข้าได้ยินมาว่ากระต่ายชอบกินแครอทใช่ไหม เราไปเก็บแครอทให้ลูกเมียของท่านดีกว่านะ โอ้โห เยอะมากเลย ข้าไม่เคยเดินมาถึงตรงนี้เลย นี่ถ้าไม่มีเจ้านะ ข้าคงไม่กล้ามา เพราะว่าข้ากลัว จ้า งั้นเรารีบไปเก็บกันเถอะ ก่อนที่อากาศจะร้อน ทั้งสองก็พากันเก็บแครอท แล้วก็เดินกลับบ้านไปยังบ้านของกระต่าย กระต่ายก็ได้ตะโกนออกไปว่า ฟูฟู ฟูฟูพี่กลับมาแล้ว เจ้ากับลูกเป็นยังไงบ้าง โธ่พี่ ข้ากำลังเป็นห่วงท่านอยู่เลย ข้ากลัวมากเลยนะ กลัวท่านจะเป็นอันตราย ข้ากลับมาแล้วไง ก็ใช่ แต่พี่กลับผิดเวลาไง แล้วก็นานมากด้วย ปกติพี่จะกลับมาแต่เช้า ว้าย เสือ เสือพี่ เสือ ใจเย็นๆ ฟูฟู เสือตัวนี้ชื่อเอวา เขาใจดี เขาช่วยข้าจากหมาป่า แล้วก็ช่วยข้าเก็บอาหารมาให้พวกเจ้าด้วยนะ สวัสดีจ้า ฟูฟู นั่นลูกเจ้าเหรอ ช่างน่ารักน่าชังเสียจริง ใช่ ใช่ ลูกข้าเอง แต่อย่าเข้าไปหาลูกข้านะ ไว้ใจข้าได้ ข้าไม่ทำอะไรลูกเจ้าหรอก ใช่จ้า เอวาเขาไว้ใจได้ เขาไม่ทำอะไรลูกเราหรอก แล้วกระต่ายก็ได้เล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟูฟูฟัง และเอาแครอทมากมายมาให้กับฟูฟู มาไว้ทำอาหาร สำหรับเอวาก็ได้เล่นกับกระต่ายน้อยอย่างสนุกสนาน พี่เอวา พี่เอวารอข้าด้วย เจ้าต้องฝึกกระโดดให้ไวนะ ถ้าเจ้ากระโดดช้าแบบนี้ เจ้าหนีหมาป่าไม่ทันนะ ก็พวกข้ายังเล็กอยู่ ตัวพวกข้ายังไม่เท่าพี่เอวานี่นา เออ จริงสิ ข้าก็ลืมไป ถ้างั้นเอาอย่างนี้ เดี๋ยวพี่เดิน พวกเจ้าวิ่งนะ ดูซิว่าใครจะไวกว่ากัน อ้าวเด็กๆ ให้พี่เอวาพักบ้างสิลูก ก็พี่เอวาชวนพวกเราเล่นนี่นา ใช่ค่ะ อย่าว่าเด็กๆเลยค่ะ เอวาเป็นคนชวนพวกเด็กๆเล่นเองค่ะ เอวาและเด็กๆเล่นกันได้อยู่ครู่ใหญ่ เอวาก็ลากระต่ายกับฟูฟู และก็เด็กๆกลับบ้านก่อน เพราะว่าเวลานี้ดูแล้วใกล้จะค่ำแล้ว โธ่เอ้ย แป๊บเดียวเอง ใกล้ค่ำแล้ว ข้าคงต้องขอตัวกลับก่อนนะ คราวหน้าพี่เอวามาเล่นกับพวกเราอีกนะคะ ใช่ใช่พี่เอวามาอีกนะคะ ได้จ้า เดี๋ยวพี่จะเก็บแครอทมาฝากด้วยนะ อ้อ แตงโมด้วยนะ เพราะที่บ้านพี่ปลูกแตงโมเป็นสวนเลย ขอบคุณค่ะพี่เอวา ขอบคุณค่ะพี่เอวา ข้าก็ขอบใจเจ้าเหมือนกันนะ กับทุกเรื่องในวันนี้ ใช่จ้ะ เราเองก็ขอบใจเจ้าเช่นกันนะ จ้า ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เออ เดี๋ยวสิ ข้ามีผักผลไม้เยอะเลย ข้ากับเด็กๆปลูกไว้ที่สวนหลังบ้าน เจ้าแบ่งไปกินนะ ขอบคุณจ้า แล้วเอวาก็หอบผักผลไม้กลับบ้าน แต่เขาก็ลำพันออกมาคนเดียวว่า เฮ้ย วันนี้อดไปคุยกับพี่ผีเสื้อกับพี่นกเลย จะไปตอนนี้ก็มืดแล้วพี่ๆคงพักผ่อนแล้วล่ะ ฮ่า ไว้วันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ ข้าจะตื่นแต่เช้าไปเที่ยวหาพี่ผีเสื้อแล้วก็พี่นก และข้าก็จะแวะเก็บน้ำหวานดอกไม้ไปฝากพี่ๆด้วย พอลำพันเสร็จแล้ว เอวาก็ได้เดินร้องเพลงและเดินกลับบ้านอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความรักความผูกพัน ถ้าเรามีให้กันด้วยความจริงใจ ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะอะไรหรือว่าเผ่าพันธุ์ไหน เราก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขจ้า